ไทยแพ้ญี่ปุ่น 5-0 ในเกมอุ่นเครื่องที่โตเกียวถือเป็นความพ่ายแพ้ที่เละเทะนะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยไม่ได้เสียใจมากนัก คือเราเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าญี่ปุ่นคือทีมอันดับหนึ่งของเอเชียครับฟีฟ่าแรงกิ้งอยู่อันดับ 17 ของโลก ไม่นานมานี้เนี่ยเพิ่งจะยิงเยอรมันคาบ้าน 4-1 นี่คือสุดยอดทีมแห่งทวีปนะครับ การที่เราแพ้ด้วยสกอร์นี้เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์ครับ ญี่ปุ่นชุดถล่มไทยเนี่ยเป็นชุดที่แข็งแกร่งประมาณ 60%ของทีมตัวจริงนะครับ พวกเขาไม่มีมิโตมะ เอนโด โทมิยาสุ หรือว่าคุโบะด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าแค่ตัวที่มีเนี่ยก็มากเกินพอแล้วที่จะชนะไทยได้ครับ ทีมชาติไทยเนี่ยในเกมที่แพ้ 5-0 เนี่ยอยู่ในเงื่อนไขที่เสียเปรียบหลายอย่างนะครับ เช่นนี่คือเกมแรกของอิชิอินะครับ และก็นี่เป็นการไปเยือนญี่ปุ่นครับ แถมตัวหลักอย่างธีรศิลป์ชนาธิปและก็สุพนัทเนี่ยก็ไม่อยู่นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยนักเตะไทยหลายคนเพิ่งจะเล่นเกมไทยลีกนัดตกค้างมาร่างกายยังอ่อนล้าอยู่มากครับ ดังนั้นก็ไม่แปลกใจที่ต้องแพ้อยู่แล้วครับ และสกอร์ประมาณ 4-5 ลูกเนี่ยก็เป็นสกอร์ที่หลายคนคาดกันไว้แล้วด้วยครับ เอาเป็นว่าเราเนี่ยไม่ต้องคิดมากครับที่แพ้ญี่ปุ่น แต่สิ่งที่เราควรจะคิดมากกว่าก็คือ พอแพ้แล้วเนี่ยเราได้อะไรบ้างจากผลลัพธ์ในเกมนี้ครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดใครได้ดูเกมเนี่ยก็มีหลายประเด็นนะครับที่เราได้เห็น แต่ว่าจุดที่สำคัญที่สุดเลยครับคือเราเห็นว่าญี่ปุ่นเนี่ยมีทรัพยากรดาวรุ่งเยอะมาก ที่สำคัญเนี่ยพวกเขาก็กล้าส่งเด็กเหล่านั้นลงมาเล่นในเกมเจอไทยด้วยนะครับ ในเกมเจอไทยเนี่ยมีนักเตะอายุต่ำกว่า 25 ปีของญี่ปุ่นลงเล่นถึง 8 คนครับ ส่วนไทยเนี่ยมีนักเตะอายุต่ำกว่า 25 ปี ถูกส่งลงเล่นแค่ 4 คนเท่านั้น น้อยกว่ากันครึ่งหนึ่งครับ เมื่อเราได้เห็นไอเดียการดันดาวรุ่งของญี่ปุ่นนะครับ ไทยเองก็จะได้เรียนรู้กันว่าเกมที่ไม่ใช่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกหรือทัวร์นาเมนต์ใหญ่อย่างเอเชียนคัพเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องส่งชุดใหญ่ยกเซตแล้วนะครับ เอาดาวรุ่งมาผสมเลยครับอย่างน้อยครึ่งๆก็ยังดี โปรแกรมอย่าง AFF เนี่ยคุณจะเอาชุดใหญ่สุดๆไปตะบี้ตะบันเพื่อเอาแชมป์ทำไมทั้งที่มันเป็นเวทีที่จะปลุกปั้นดาวรุ่งให้เก่งขึ้นกว่าเดิมครับ คือเรื่องความกล้าในการส่งดาวรุ่งลงสนามเนี่ยคือถ้าเกิดยิ่งมีเด็กเยอะเท่าไหร่ในสนามก็ยิ่งมีพลังมีความสดและมีความคิดสร้างสรรค์นะครับ ในเกมเจอไทยเนี่ย 11 ตัวจริงของญี่ปุ่นครับมีอายุค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 24.63 ปีนะครับส่วนของไทยเนี่ยอยู่ที่ 26.9 ปี ญี่ปุ่นเนี่ยน้อยกว่าเราครับและพอเข้าครึ่งหลังนะครับญี่ปุ่นเนี่ยเปลี่ยนตัวอีก 6 คนครับทำให้ค่าเฉลี่ยอายุลดลงไปอีกครับเหลือแค่ 23.81 นะครับคือในทีมเนี่ยมีแต่ตัวเด็กลงพลังความฟิตก็มีมากขึ้นครับถามหน่อยครับว่าเจอแบบนี้เราจะเอาพลังที่ไหนไปสู้ญี่ปุ่นได้นะครับครึ่งแรกที่ไทยเจอญี่ปุ่นเนี่ยเสมอ 0-0 ครับเรายังพอมีความฟิตสู้ได้อยู่แต่พอครึ่งหลังปั๊บเนี่ยเราเอาตัวอายุเยอะลงอย่างสารัช 31 ธีราทร 33 เนี่ยแล้วตัวสดๆเนี่ยพลังก็ค่อยๆหมดลงนะครับก็เลยโดนนวดโดนนวดสุดท้ายก็โดนยิง 5-0 ครับสรุปครับถ้าเกิดถามว่าไทยเนี่ยแพ้ญี่ปุ่น 5-0 เพราะอะไรเนี่ยผมว่าความแตกต่างของทุกอย่างคือตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยนะครับนั่นก็คือการปลุกปั้นเยาวชนครับการให้โอกาสดาวรุ่งรวมถึงวิธีการเล่นวิธีการสอน ถ้าเกิดใครเคยอ่านการ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ยจะรู้เลยนะครับว่าตั้งแต่ระดับม.ต้นแล้วครับที่ใน academy ของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะสอนวิธีการเล่นแบบที่ทีมชาติใช้นะครับเพื่อให้เด็กๆเนี่ยเข้าใจวิธีการเล่นของผู้ใหญ่ครับพอโตไปปั๊บเนี่ยสามารถเล่นเข้ากับทีมได้ทันทีครับดังนั้นเนี่ยญี่ปุ่นจะไม่มีปัญหาเลยนะครับแม้ว่าจะส่งใครลงสนามก็ตามเพราะว่าทุกคนเนี่ยมีเบ้าหลอมคล้ายๆกันหมดคือสมาคมฟุตบอลเขาเนี่ยดีไซน์การปั้นเยาวชนเอาไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับพอนักเตะโตขึ้นปั๊บเข้าสู่เจลีกได้ถ้าหากมีแววมากกว่านั้นเนี่ยก็จะถูกส่งต่อไปต่างประเทศทันทีครับโดยสโมสรเจลีกเนี่ยจะยอมขายผู้เล่นไปยุโรปครับในราคาที่ถูกมากๆนะครับเพื่อให้นักเตะเนี่ยได้เติบโตมากที่สุดครับซึ่งพอนักเตะไปยุโรปปั๊บจากพื้นฐานที่เคยดีอยู่แล้วนะครับก็ยิ่งพัฒนาไปก้าวกระโดดครับไม่แปลกหรอกครับที่เกมนี้เนี่ยไทยจะแพ้ 5-0 ครับเราจะเห็นได้เลยว่าความเข้าใจเกมของญี่ปุ่นเนี่ยแตกต่างจากเราเยอะครับเช่นเดียวกับความฟิตที่เราก็เป็นรองชัดเจนเราวิ่งตามเขา 1-2 จังหวะตลอดครับอย่างไรก็ตามเนี่ยแม้จะแพ้แบบ outclass เนี่ยแต่ส่วนตัวผมคิดว่าเกมนี้ก็ได้ประโยชน์เยอะนะครับคือการเจอญี่ปุ่นครั้งนี้เนี่ยพอจะเป็นแนวทางให้เราเนี่ยมีกลยุทธ์ในการเจอเกาหลีใต้ 2 นัดในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกได้ครับเพราะว่าคุณภาพของญี่ปุ่นกับเกาหลีเนี่ยก็ใกล้ๆกันครับอย่างน้อยเนี่ยเราจะได้รู้ว่าทีมระดับเลเวลนี้เนี่ยเขาเล่นยังไงนะครับนอกจากนั้นเนี่ยอิชิอิก็คงจะได้เห็นปัญหาแล้วนะครับพอแข่งในเอเชียนคัพจริงๆเนี่ยคงสามารถจัดตัวได้อย่างรัดกุมขึ้นรวมถึงน่าจะกล้าครับที่จะหยิบจับดาวรุ่งเอาไปติดทีมชาติชุดใหญ่มากขึ้นกว่าเดิมครับขอบคุณญี่ปุ่นครับที่ถล่มเรายับเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณนักเตะไทยที่ตั้งใจเล่นแม้จะแพ้อย่างขาดลอยก็ช่างมันครับดีด้วยซ้ำครับเราจะได้รู้ว่าเลเวลอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาต่างจากเราแค่ไหนเราจะได้ไม่ต้องหลอกตัวเองนะครับแพ้ก็แพ้ไปครับก็ถือว่า move on แล้วก็เดินหน้าต่อนัดที่มีความหมายของจริงเนี่ยคือวันที่ 16 มกราคมนี้ที่ไทยจะเจอกับคีร์กิสถานในเอเชียนคัพต่างหากครับซึ่งผมมั่นใจครับว่ายังมีเวลาอีกมากให้เราทำการบ้านและฟอร์มทีมที่ดีที่สุดขึ้นมาซึ่งผมหวังว่าเกมเจอกับคีร์กิสถานเราจะไม่จบด้วยความพ่ายแพ้แบบเจอญี่ปุ่นนัดนี้แน่นอนครับ